อ่ะ ยกนิ้วแหน่ คือขาเดี่ยงละบาดเอ้ยเนาะ สวยค่ะ สวย วัดเพิ่นมีโอกาสได้มาไหว้ สวยงามคักค่ะ เบิ่งกันเด้อจ้ะ
บ่ ข่อยหยอดนี่
สวยค่ะ สวย
โอ้ย อยู่ซื่อๆ อยู่แม่งฝรั่งตก
มันเป็นเส้นแม่นบ่ เส้นมันแล่นพลิกแม่นบ่ งามจ้ะ งาม จ้ะ สวยค่ะ สวยคัก วัดนี่สวย สวย จ้ะ มาถ่ายวัดให้เบิ่งจ้ะ สวยค่ะ ได้โชคหยังกันน้อคู่นี้ คนขับรถกระเดี่ยงละบัดเด้อบัด มันเป็นเส้นแม่นบ่ จ้ะ สวยเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ ยิ้มให้แน่ เห็นว่าก็ได้ เอ้า สองสาวยิ้มแน่จ้า จ้า เออ มาไหว้พระธาตุกันเด้อมื้อนี้ บุญหลายได้มาไหว้นี่ โอ้ย งามคัก อันเพิ่นบ่พามาคือสิบ่ได้มาไหว้ดอกเนาะ สวยค่ะ จังหวัดอุบลจ้ะ ก่อนวัดพระธาตุยังก็ก่อน
พระธาตุหนองบัวค่ะ
อธิบายให้หน่อยพระธาตุหนองบัวนะ
พระธาตุหนองบัวที่อยู่ที่อุบลสวยงาม
จะอยู่อุบล จังหวัดอุบลราชธานีวัดใหญ่จ้ะ
จากอินเดียจำลองมาจากประเทศอินเดีย
วัดใหญ่จ้ะจังหวัดอุบลกัน สวยบ่จ้ะสวยสวยจ้ะพุ่นพุ่นจ้ะสวยคักจ้ะสวยคักเนาะค่ะเนาะเนี่ยนาทางเขาไปไหว้จ้ะ
ก็จอดไปหันก็ย่างตีน
ก็มีบ้าน
ต้นโพใหม่
สวยจ้ะสวย อาจสิบ่ค่อยได้เว้าเด้อจ้ะเพราะอธิบายบ่ถูกจ้ะ
เป็นเพื่อนกับมันว่าบอก
เสียงระฆังเนาะเสียงระฆังแล้วก็อันนี้ดีเนาะสงบดีเนาะงามค่ะงามโอ้ยงามค่ะงามโค้งไปพุ่นบ่ไว้บ่หัวเข่าโค้งไปหารถพอดีแล้วพุ่นสิพี่มาทางพี่ เออแห่เทียนอุบลจ้ะนี่บริเวณลานวัดเด้อจ้ะเด้อนี่โอ้ยอธิบายบ่ถูกเพราะว่า <laughs> ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอธิบายยาวก็อธิบายบ่ได้จ้ะ
มันงามแฮง
มันงามแฮง <laughs> อธิบายบ่ได้อันเดียวให้อธิบาย
เข้าได้บัด
อันสิให้อธิบายประวัติอธิบายบ่ได้ค่ะ
ไปถ่ายไปเบิ่ง
<laughs> จ้ะ นี่ล่ะค่ะ งามคักค่ะ
เออ นั่นล่ะเทียนพรรษา อันนี้เป็นพวก
นู่นๆ ไปอยู่ช่องที่สอง ไปอยู่ช่องที่สอง โอเค โอเค
เขานำแน่
นี่มาที่แม่ มาจับนั่นจับนี่
พญานาค
ธรรมศาสตร์
เป็นแม่พญานาคคุณแม่
สอง
นู่นพญานาค
เออ อยากไปพญานาค
เดี๋ยว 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 อันนี้ก่อน ออกมานี่แม่นบ่
อืม
เออ ไปทางพุ้นก็ได้ เพราะโอ้ บ่เห็นพญานาคเนาะ
พญานาคได้ดูนี่
พู้น ตัวบางไง
โอ้ ฟังพุ้น ฟังพุ้นเดี๋ยว
เขาต้องมา
เอานี่ก่อนนี่
เอามาทางนี้อะ
เอานี่ก่อนแล้วก็จักไป แม่ๆ ก็มา
เออ
ทางนี้จะเล่าให้ดู มองดูหุ่น
ไป เฮาไปเบิ่งหม่องเพิ่นแห่เทียนกันนี่ จ้ะ
มันหุ่น อยู่ดูโฮมที่ไหนเนาะ หลังใส่ตู้ นี่ไหม อืม สิงามเนาะ เรียงเรียง
แห่เทียนพรรษาอุบลจ้ะ แห่แล้วเพิ่นก็มาเก็บไว้หม่องนี้ล่ะจ้ะนี่ จ้ะ สวยค่ะ เนาะ นี่ล่ะจ้ะ ขบวนแห่เทียนอุบล เนมถ่ายรูปเทียนนี่นั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายรูปให้ก่อน เอาจับกล้องเลยนะ จับไปสิ เออ จับไป มันลั่นอยู่
เสียถ่ายรูปนำหรือว่าถ่ายวิดีโอ
อันนี้ซื่อๆ ก็ได้จ้ะ อ่ะ จับไปว่าจับปะ ออกเฟรมนั่นเนี่ย ได้ปะเฒ่าแก่
ไปแล้วได้บาทเนี่ย
จ้า บอกไปก่อน สิได้คลิปหนึ่งแล้วเด้เนี่ย โอ้ นี่ก็งามคักเนาะ วัดใหญ่อุบลแม่นบ่นิ่มเนี่ย
วัด
หรือมีอีกหลายวัดอยู่
ที่จริงก็เป็น 10 นะครับ แต่ว่ามันเป็นวัดมีพระธาตุ
วัดหลวงแม่นบ่
วัดมีกระดูกพระพุทธเจ้าเลย
อ๋อ ขออนุญาตเด้อจ้ะ สวยบ่ค่ะ สวยบ่มาไหว้พระกันจ้า สวยเนาะค่ะเนาะในพระนี่โอ้เนี่ย จ้ะสวยค่ะ วัดใหญ่อุบลนี่เฮานี่ล่ะ อาจสิอธิบายบ่ถูกเด้อจ้าเด้อ เย็นดีเนาะแรงเย็นคักเนาะ ข้างบนน่ะสวยค่ะพุ่นโอ้ย เย็นดีคักโอ้ย เย็น สงบจิตใจสงบดีคักจ้ะนี่
อันเดียวกันนะอันเดียวกันก็ได้
กดตัวดำออกได้ไหม คนเก่งถามคนเก่งเลย